แม่ชีบอกว่าขึ้นได้แล้วค่ะ มีคนอนุญาต <laughs> เราก็ขึ้นชมวิวไปเลยค่ะ ขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ ชั้น 2 นี่ ชั้น 2 จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ เจ้าที่เจ้าทางค่ะ นี่ สวยมากๆค่ะ วิวสวยนะคะ ท้องฟ้าสวยมากค่ะ นี่ค่ะ ชั้น 2 นะคะ นี่ เดินรอบนี่ค่ะ เดินชมวิวข้างบนนะคะ เดินรอบพระอุโบสถค่ะ พระอุโบสถปิดนะคะ แม่ชีบอกว่าถ้าจะทำบุญให้กวาดใบไม้ก็ได้ โห ดูเหมียว นี่ เราสามารถกวาดลานวัดได้ค่ะ แต่ว่าเรามาคนเดียวอ่ะ นี่ จากชั้น 2 นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้แล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะ สวยมากค่ะ